ในปัจจุบันปัญหาขยะเรามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีผลกระทบต่อปัญหาโลกร้อน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของพี่น้องประชาชนของเราเอง เช่น ขยะที่เกิดจากการบริโภค การบรรจุภัณฑ์ ถุงพลาสติก ขวดน้ำ แก้วน้ำพลาสติก หลอดดูด ซึ่งขยะเหล่านี้เนี่ยเราใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไป อำเภอปลาปากเราได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะการจัดการขยะ หรือการแก้ไขปัญหาขยะที่ต้นทาง การคัดแยกขยะถือเป็นมาตรการสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่สามารถลดปัญหาขยะเหล่านี้ได้ จึงให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในเขตอำเภอปลาปาก จัดตั้งธนาคารขยะขึ้นมา เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีการคัดแยกขยะ โดยเฉพาะขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ แล้วนำมาขายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเราก็ใช้หลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้ มีการกำหนดราคา มีรายได้มาเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินงาน และที่สำคัญคือเราใช้เป็นสวัสดิการของสมาชิกธนาคารขยะเอง
โครงการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะของอบต.โคกสว่างนะครับเริ่มแรกนะครับ ก็เกี่ยวกับปัญหาขยะในชุมชนนะครับที่มันเพิ่มมากขึ้นครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการจัดตั้งโครงการคัดแยกขยะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้กระทรวงมหาดไทยนะครับก็มีการขับเคลื่อนให้ทุกอบต.นะครับได้จัดตั้งครับก็ได้ประชุมครับผู้นำชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครผู้นำชุมชนในหมู่บ้านต่างๆนะครับร่างระเบียบข้อบังคับนะครับในการจัดตั้งกองทุนขยะเกิดขึ้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เนื่องจากชาวบ้านไม่มีการคัดแยกขยะนะครับให้เป็นระเบียบนะครับการกำจัดขยะให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ทางอบต.นะครับก็สนองนโยบายนะครับจึงจัดตั้งธนาคารขยะเกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับประชาชนชาวตำบลโคกสว่างนะครับก็เข้าร่วมโครงการ ก็จะเห็นได้ว่าประชาชนให้ความสนใจและก็มีการคัดแยกขยะเกิดขึ้น แล้วก็ทางอบต.โคกสว่างนะครับก็มีรถที่ไป กำจัดขยะ ให้กับทางชุมชนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันลด ขยะนะครับ ก็แก้ไขปัญหาในเรื่องการ เอาขยะไปทิ้งนะครับ ครับและก็ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็มีระเบียบนะครับในการ ให้สวัสดิการนะครับ ทางชุมชนก็จะมีรายได้ในการขายขยะนะครับ แล้วก็ มีสวัสดิการในกรณี สมาชิกผู้เสียชีวิต กองทุนขยะของตำบลโคกสว่างครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 เกิดขึ้นนะครับก็ ตอนนี้ชุมชน ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ได้ มีการ ชดเชยนะครับ ในกรณีเสียชีวิตนะครับของ สมาชิก นะครับ ต่อไปนะครับก็คงจะมีประชาชนให้ความสนใจและเพิ่ม ครัวเรือนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ เริ่มให้ความสนใจ
การคัดแยกขยะตำบลโคกสว่างก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตั้งแต่การดำเนินงานมาก็ ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็มีการทบทวนปรับปรุงแก้ไข นะคะร่างระเบียบหรือว่าวิธีการในการออกมารับซื้อนะคะต้องจนปัจจุบันนะคะ ก็ทางอบตนี้ก็คือได้ ทำข้อตกลงกับพ่อค้านะคะ ก็คือให้มารับซื้อที่หน้างานเพื่อลดภาระนะคะการปฏิบัติงานของคณะกรรมการค่ะก็ เห็นว่าวิธีการนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีนะ